สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ
นี่คืออะไรเอ่ย
เอลดี
เอโดซี มีหลายๆคนถามว่าเด็กกินเอโดซีได้ไหมคะ
จ้า บ้า
อ่า เดี๋ยววันนี้เนย่าจะมากินเอโดซีให้ดูใช่ไหมคะ
เจ
โอเค
ไก่ตะเวียตา
อ่ะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ บีบใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ
โตเด
หนึ่ง สองสาม
ตา บี
สี่ ห้า
ดี
อ่า
มันอยู่เลยแม่
อ่า จากนั้นเราก็ใส่อะไรอีก
ได
จากนั้นเราก็ใส่น้ำ
ไดน้ำเยอะ
ใส่น้ำลงไป
เด็ก
ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ
เอ็
เอาเท่าที่น้องพอกินไหวค่ะ
เด็กน้ำสี่อัน ใส่น้ำไปนอนไปตามเด็กแม่ติดบาทด้วย
อ่า ค่ะ วันนี้พอดีว่าเนย่าไม่สบาย เราก็เลยให้เนย่ากินที่ห้าหยดนะคะ ปกติเด็กสองขวบก็จะกินที่สองหยดค่ะ อ่า เช็คเช็ค เปิดฝาเองเลย อ่า กินได้เลยค่ะ อร่อยไหม กินเลย ยกกินเลย กินให้ดูเลยว่ากินได้นะคะ อ่า อ่าด้วย อ่า เยี่ยม
จะ
ไหนเอโดซีอยู่ไหน เอามาโชว์หน่อย
นี่
อ่ะ โชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
ไม่ตี
กินทุกวันไหม เอา
ติน
กิน
ดูด
ชอบแกล้งเหรอ
จับแกงของแม่
รสชาติเป็นยังไงมั่ง มันเปรี้ยวใช่ไหม โอเค bye bye ก่อน bye bye
บีบู บีบู